สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ rig ตัวละครการใช้งาน Rigify นะครับ Rigify เนี่ยถือเป็น add-on ตัวหนึ่งที่มีอยู่ใน Blender อยู่แล้ว แต่ว่าเราต้องเปิดการใช้งานนะ ก็คือตัวนี้ Rigging Rigify พอเปิดการใช้งานแล้วเนี่ยสร้าง Armature Armature ก็จะมีตัวเลือกมาให้เพิ่มนะครับ เป็น Human Metallic การใช้งาน Rigify เนี่ยก็จะเป็นการ rig แบบกึ่งกึ่ง auto นะครับ ก็คือจะมีรูปแบบกระดูกสำเร็จรูปมาให้เราก็ต้องเอามาจัดท่าทางเอง ปรับค่าการใช้งานนิดหน่อยนะครับ ให้โชว์อยู่ด้านหน้านะครับ ก็เลือก Viewport Display เลือก In Front Show Axis ด้วยแล้วกัน เราจะ rig ในส่วนของ Body โดยรวมนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนอื่นๆก็จะปิดตาไปก่อนนะครับ เหลือแต่ตัว Body ข้อสำคัญนะครับ การใช้งาน Armature เนี่ย เราจำเป็นจะต้องให้การ Transform เนี่ยมีค่าเป็น 0 แล้วก็ Scale ต้องเป็น 1 นะครับ การแสดงผลจะถูกต้อง เมื่อกี้ผมปรับขนาดตัว Armature เพราะฉะนั้นก็ต้องทำการ Apply Transform เลือกเป็น Scale ให้ Scale เป็น 1 นะครับ ทีนี้เราก็สามารถจัดการกับกระดูกของเราได้ โดยเข้าไปที่ Edit Mode ข้อสำคัญนะครับ ตัว Rigify เนี่ยจะมีปัญหานะครับ ในเรื่องของการ generate กระดูกพวกข้อต่อต่างๆ เนี่ยจะต้องอยู่ติดกันเหมือนเดิมนะครับ ถ้าขยับออกมาแบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวผมจะลองขยับแล้วก็ generate ตัวกระดูกดู นี่นะครับ จะขึ้น error ว่าตัว Spline 4 เนี่ยไม่ได้เชื่อมต่อกระดูกกันก็เลยมีปัญหา วิธีการขยับนะครับเป็นจะต้องเลือกบริเวณข้อต่อตรงนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทำการย้ายไปด้วยกันแบบนี้ การ generate ตัวกระดูกเนี่ยถึงจะไม่มีปัญหานะครับ ลอง generate ดู อันนี้ก็ generate ได้ปกตินะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปจัดกระดูกให้เข้ากับโมเดลของเรา เปิดการใช้งาน Symmetry นะครับ เวลาขยับหรือแก้ไขกระดูกเนี่ย จะได้เท่ากันทั้ง 2 ด้านนะครับ เลือกเป็น Symmetry X แล้วก็กระดูกหน้าอก 2 อันตรงนี้ผมจะลบออกนะครับ เพราะว่าเป็นผู้ชายแล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ มุมมองด้านหน้าขยับในส่วนของขา ข้อดีของการใช้งาน Rigify นะครับ ก็คือค่ากระดูกเนี่ยจะเซตแบบมาตรฐานมาให้อยู่แล้วนะครับ ถือว่าช่วยทุ่นระยะเวลาไปได้นะ แขนเดี๋ยวขอซ่อนเอาไว้ก่อน กระดูกช่วงเอว ตรงสะโพก สันหลัง กระดูกช่วงคอ ผมจะยุบรวมเป็นอันเดียวกันเลยแล้วกัน 4 กับ 5 นะครับ ให้เลือก 4 แล้วก็กด X เลือกเป็น Dissolve นะครับ เรียกในส่วนของแขนกลับมานะครับ อันนี้ขยับตรงแขน มองมุมมองด้านบน เวลาเลือกกระดูกที่ติดกันนะกด Ctrl L นะครับ ก็ใช้วิธีเดิมนะครับในการจัดวางกระดูกให้อยู่ center นะครับ เราก็เลือกเป็น Snap Volume Center แล้วก็เปิดการใช้งาน Snap ด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำให้จัดวางในส่วนของบริเวณกึ่งกลางของเนื้อนะครับ หรือว่า Volume นั่นเอง ในส่วนของแขนก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปไฮไลท์ของคลิปนี้ใน Rigify เนี่ยจะมีการ rig ใบหน้าให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง rig ใบหน้าให้ดูด้วยแล้วกัน ดึงในส่วนของหัวขึ้นไปก่อน ก็ทำการซ่อนเอาไว้นะครับ แล้วก็กระดูกด้านในหัวตรงนี้นะครับ ก็จะมีกระดูกควบคุมของใบหน้าคือ face ตัวนี้นะซ่อนอยู่ในกระดูกหัวอันนี้นะขยายขึ้นไปตรงกลางนะครับ ซ่อนเอาไว้ก่อนแล้วกัน มาจัดการในกระดูกช่วงใบหน้านะครับ ขยายขึ้นมาหลักๆแล้วเนี่ยนะครับใบหน้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของตาปากจมูกนี่นะคลิปนี้จะลองใส่ให้หมดเลยแล้วกันนะครับ ใส่หูด้วยอ่ะส่วนอื่นๆเดี๋ยวเราขอซ่อนเอาไว้ก่อนนะครับ กด H ซ่อนนะครับโครงหน้า จัดวางตามตำแหน่งให้ตรงนะครับ แล้วก็ปากตรงนี้จะมีในส่วนของฟันบนฟันล่าง แล้วก็ลิ้นมาให้ด้วยยังไม่ใช้นะครับ ก็ซ่อนเอาไว้ก่อนอีกเหมือนกัน จะได้โฟกัสในส่วนของกระดูกที่จำเป็นนะครับ เดี๋ยวเปิดกระดูกช่วงบนนะครับ เพื่อที่จะจัดการกับบริเวณตานะฮะเพื่อที่ให้เปลือกตาเป็นแบบพับนะครับเป็นจะต้องวางให้ด้านที่พับเนี่ยเป็นด้านที่ตรงกัน ปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นการพับจากเปลือกตาด้านบนก็พยายามมีพื้นที่ให้เปลือกตาด้านบนเนี่ยพับลงมาเยอะๆนะฮะเป็นเส้นตรงแนวนอน แล้วก็แนวโค้งด้านบนก็จะพับลงมาโอเคนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้แล้วกัน พอเราจัดวางตัวกระดูกหลักเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำการ generate ตัวควบคุมนะครับ เลือกที่แท็บ Armature แล้วก็กด generate rig ได้เลย ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ย โปรแกรมก็จะสร้างตัวควบคุมมาให้ตัวนี้นะครับ พอเรา generate กระดูกเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถปิดหรือว่าซ่อนเจ้าตัว Meta Rig ได้เลยนะครับ เลือกที่ตัวโมเดล กด Shift ค้างไว้ เลือก Armature ที่เป็นตัว rig กด Ctrl P เพื่อทำการ Parent Parent แบบ Automatic Weight ลองเข้าไปที่ Pose Mode ดู นี่นะฮะ การขยับการ rig เนี่ยเสร็จสมบูรณ์นะครับ ติดกับตัวกระดูกเราเรียบร้อยนะครับ ขยับตรงหน้าได้ด้วยนะครับ ย่อขยายได้นะครับ เป็นการกระพริบตา แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ อาจจะต้องปรับในส่วนของการขยับเพื่อให้การ Animation Model เนี่ยถูกต้องยิ่งขึ้นนะครับ อาจจะต้องใช้ตัว Shape Key ช่วยนะครับในการขยับ ส่วนการ rig ตานะครับ ให้เราเข้ามาที่ Object Mode เลือกในส่วนของลูกตา แล้วก็กด Shift ค้างไว้เลือก Armature เข้าไปที่ Pose Mode ในส่วนของกระดูกที่เราจะ Parent กับลูกตานะครับ จะอยู่ใน layer ขวาล่างตัวนี้นะครับ ซึ่งซ่อนอยู่เราจำเป็นจะต้องเปิดโชว์นะครับคลิกให้เป็นสีฟ้าเพื่อที่จะโชว์ขึ้นมากระดูกชื่อว่า ORGIL ตัวนี้นะทำการ parent กับกระดูกตัวนี้นี่แหละ ก็กด Ctrl P เลือก Bone ทีนี้เราก็จะขยับลูกตาได้แล้วนะครับ ส่วนของลูกตาขวาก็เช่นเดียวกันนะครับ ให้เข้าไปที่ Object Mode เลือกลูกตา กด Shift ค้างไว้เลือก Armature แล้วเข้าไปที่ Pose Mode เปิดกระดูกที่จะทำการเชื่อมนะครับ อันนี้ก็จะ Parent กับกระดูกลูกตาที่มีชื่อว่า orgi.r กด Ctrl P เลือกให้เป็นแบบ Bone เดี๋ยวลอง test เข้าไปใน Pose Mode ดูแล้วลองขยับ ทีนี้ลูกตาก็จะขยับตามตัวควบคุมนะครับที่เราเลือกได้แล้ว ต่อไปชิ้นส่วนของฟันกับลิ้น ก็เช่นเดียวกัน ฟันนี่เราก็จะแยกเป็นฟันบนกับฟันล่างนะครับ Teeth up แล้วกัน อันนี้ก็ Teeth low Parent ฟันบนนะครับ ก็อยู่ใน Object Mode เลือกฟัน กด Shift เลือก Armature เข้าไปที่ Pose Mode เลือกกระดูกที่เราจะทำการ Parent นะครับ กระดูกฟันบนตัวนี้นะครับ กด Ctrl P ไป ในส่วนของฟันล่างกับลิ้นก็เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวลองดูที่ตัวควบคุมนะครับ ตัวควบคุมต่างๆเนี่ยเราก็สามารถเปิดปิดได้นะครับ ว่าจะโชว์อะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของปากคางนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ parent ส่วนอื่นๆต่อที่เหลือก็ไม่ยากแล้วนะครับ ผมแว่นต่างหู พวกนี้ก็จะไม่ได้ขยับตามหน้า เพราะฉะนั้นเอาเป็นชิ้นเดียวกันก็ได้นะ พอกด Ctrl J เลือกเป็นชิ้นเดียวใน Object Mode เลือกชิ้นที่จะทำการ Parent กด Shift เลือก Armature เข้าไปที่ Pose Mode ตัว Head อันนี้ก็จะเป็น Spine 06 ตัวนี้นะ Ctrl P เลือกให้เป็นแบบ Bone ลองขยับดูอ่ะทีนี้ผมกับแว่นก็ parent ติดกับตัวโมเดลแล้วนะครับ เหลือในส่วนของคิ้วกับขอบตา อันนี้ก็ไม่ยากนะครับ เลือกชิ้นส่วนที่จะทำการ parent รวมให้เป็นชิ้นเดียวกันก็ได้นะครับ ให้ transfer ค่า weight paint จากตัวโมเดลหลักตัวนี้นี่แหละ ให้เราทำการ modify เลือก data transfer ดึงค่า weight paint จากตัว body ค่าที่ดึงมานะครับ ก็จะเป็น vertex data ในส่วนของ vertex group เลือกให้เป็น nearest face interpolate topology mapping อันนี้ใส่เป็น 5 เมตรไปเลย จากนั้นนะครับให้กด generate data layer เพื่อจะดึงค่าเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการ apply ไปได้เลย จากนั้นก็ใส่การ modify armature armature ที่ใช้อยู่นะครับ ก็จะเป็นตัว rig ตัวนี้ เข้าไปที่ pose mode นะครับ ลองขยับดู ในส่วนของหน้าผมนะครับ ก็จะถูก rig เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ในการปรับตั้งค่ามุมมองการควบคุมนะครับ เราก็สามารถเลือกที่แถบ End Menu ตรงนี้ได้นะครับ ว่าจะใช้งานการควบคุมแบบไหนนะครับ ปรับค่าน้ำหนักให้เป็น IK หรือว่า FK นะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของการ rig โมเดลด้วย Rigify ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ลากันไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ